ขอบคุณครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
เข้าจอให้ด้วย
ขอจอด้วยขอจอนี่
แม่ปล่อยพี่
ฝากขอจอหน่อยนะครับ
ขอจอ
ขอจอหน่อยนะครับ
เข้าใจให้หน่อย
ถ้าถึง30,000เดี๋ยวให้แม่เต้นให้ดู
ได้เดี๋ยวถอดเลย
เอ้ย
โอ
เข็ม้ขัด
ย
อ๋อแม่ปล่อยพี่ต่อยล่างไหม
นี่ครับผม เอ้ยอยู่ข้างๆ
ก็ว่าจะให้แกไปนะ
จะได้ให้แกไป
อยู่กับใครบ้างคะ
เซ็นแต่อยู่ข้างล่างนี่แหละหนูโอเค
ตอนนี้อยู่กับ
ก็ไอ้ดินมาไหน
แอนนาเสือครับแล้วก็พี
เพราะมันไม่มีอะไร
แล้วก็เหลือไอดินกับพี่
่ทัก แล้วก็
เซ็น
ไอดิน พี่เป็นแฟนกันเหรอคะฮะ
ไอ้นมเจ้าของวงกำลังมีปัญหา
ไม่ใช่ครับ
เป็นผัวเลยค่ะ ผัวพระแพง
หัวแพง
เพิ่นก็เลยเอาเงินมาซอยลงทุน หลังจากนั้น
เออเนาะ
วงกองฝ่าวาทศิลป์มีชื่อเสียงมีงานหลายเข้ามา
บอกว่าเป็นผัวผัวก็แพง
ดูเลยนะช่องวัน 31
ชาออก
มีแต่คนเกลียดเธอจริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ
ออนไลน์
ไม่มีใครเกลียดเธอเลยเหรอ
ไม่มีเนี่ยมีแต่คนเกลียดว่าแพงเนี่ย
เชิญ
นั่งอยู่เงียบๆแล้วก็มีแต่คนเกลียดว่าแพง เกลียดว่าแพงค่ะเกลียดว่าแพงค่ะ
สัญญาณมันไม่ค่อยดีดูอย่างเงี้ยสัญญาณดีกว่า
เหรอ
ถ้านั้นมันกระตุกคือมันหาย
สัญญาณข้างนอกไม่ดี
เข้ามาอย่าลืมกดคอหน้าจอด้วยนะครับ
เอาละ ไม่
ดูละครไปด้วยแล้วก็ดูไลฟ์อะไรอะไร
เขินเขิน
กำลังฟิน
ตกใจ
ถ่านไฟเก่า
คิมิโนโตะนิงานิดือพี่ข้าวสวยมาก
เออเนาะ
สวยมาก
ข้าวสวยมาก จังหวะฟิน
สิบ่อยก็บ่บอก
จิ้นไหมแม่จิ้นไหม
จิ้น
คู่นี้จิ้นไหม
จิ้น
นี่
เราต้องปั่น
ปั่นปั่นปั่นเราต้องปั่น
นี่
ให้จิ้น
อยู่ซื่อๆอยู่ กอดของเจ้าน่ะ มันบอกอบอุ่นดอก
นี่
นี่ปากแข็งปากแข็ง
พี่นัทเดี๋ยวเรากลับพร้อมกันอีกครึ่งชั่วโมงเองพี่นัทนั่งก่อน
พี่นัทพี่นัทมาดูนี่พี่นัทมานั่ง
ได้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 
อยู่กับจ๊ะอยู่กับจ๊ะ
นั่งนั่งหน้าจอ
ทำไมพี่แอนกลับพร้อมหล่อนล่ะ
กลับพร้อมกันทั้งกองเลยเดี๋ยวพี่นัทกลับพร้อมกัน4 ทุ่ม
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ฮะจริงเหรอ4 ทุ่มเลยเหรอ
4 ทุ่มเอากระเป๋าไปวางหน้าเตียง
นะทันมา
มันบ่แม่นธรรมดา
นี่
มานี่นี่เหยียบไปเหยียบไปเออ
ไม่ได้อยู่ตรงกลางจะ ได้เห็นไปด้วย อยู่บ้านใครเหรอครับ <laughs> ไม่ครับ
บ้านหนู
เอาใส่
บ้านพระแพง
เอาบ้าน มาแพงในเรื่องครับบ้านมาแพงบ้านที่ชวินซื้อให้ นี่เป็นไงเอาเครดิตปะเอาแบบ
เห็นไหมคะเห็นปะ
มีตังค์ในเรื่องมีตังค์ในเรื่องมีตังค์
นอกเรื่องอะ
ต้องตังค์เหลือน้อยแล้ว
มาแล้วเว้ย หนวดไม่เหมือนกันสักคน
อย่าบ่น ตอนนี้มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่งกลับมาจากยุโรปปะวะหน้ากลมใช่
ได้ค่ะได้
พอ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 แล้วใจเย็นๆทั้งพ่อทั้งลูกเลย มันอาจจะเป็นข่าวลือก็ได้ พี่มันบ่มีเงินไปสร้างวงดอกเดี๋ยวค่อยคุยกันมันรู้เรื่อง
พี่พิมพ์อยู่ไหนล่ะครับพี่พิมพ์ไม่อยู่ครับวันนี้ไม่มีพี่พิมพ์อีกแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาหาเงินกันเนอะถ้าสมมติว่าของขวัญส่งให้พี่ท็อปเพราะว่าเห็นหน้าเราสองคน
อ๋อเออใช่ต้องเคลม
ฝากกดเคาะหน้าจอหน่อยนะครับฝากเคาะหน้าจอหน่อยนะครับ
เคลมของ
ถ้าเคาะถึง50,000ภายใน 10 ภายใน10 นาที
อุ้ยทำไมคนดูเยอะจังเลยอะเวลา เห็นแล้วเวลามีฉันอะคนดูเยอะตลอด
เอ้ยแต่เวลามีเธอคนดูเยอะจริงๆเว้ยปกติเธอไลฟ์คนดูเท่าไหร่
ฉันบอกแล้ว
กี่พัน
ประมาณ10,000
10,000เลยเหรอ
เราเล่น
อีล่าเหยอีล่าเห
ไม่ถึง
ครับ
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูละครกันอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องสงครามหมอลำครับ
สงครามหมอลำครับ
คุณไม่รู้ได้ไงครับ
ใช่
รู้สิคะกำลังเข้มข้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ละคร ละครในละคร
ละครเนี่ยครับเออ
อืม
เนี่ย ทุกวันนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นเรื่องจริงบ้าง
เดี๋ยวเราสั่งพักกองก่อนนะคะ
งง
โอเค
2 ทุ่มค่อยมาถ่ายใหม่พักกอง
ใช่
อืม
ทุกคนเปิดเลยช่องวันฮะ
เถียงกันแค่หยัง
ดูกันเยอะๆค่ะช่องวัน31ค่ะตอนนี้เลย
ครับ
บอกฟังแม่แน่
ทำดีๆเราเป็นนางงามเขาบอกนะเธอ
พิมพ์กับบ่ได้เฮ็ดหยังผิด พิมพ์บ่แม่นคนอื่น
เราเป็นนางงามทำดีๆ
พิมพ์คือเมียของลูกนะ
นับนอกจอเป็นอะไรมั้ง
กูเป็นทุกอย่างแล้ว
แม่ก็ช่วยเลิกคิดว่าเขาเป็นลูกสะใภ้แม่สักทีได้ไหม
โหยพี่ชวินแม่งโคตร
เขาออกไปตั้ง
เกลียดเนอะคนอะไรวะ
ผมเองนี่แหละ
ชอบสร้อยคอมากเลยแบบ character แบบมันใช่เลย
เหมือนหมาใส่
ไม่หมายถึงว่าแบบมันดูถึงความแบบ
คุณผู้ชมครับ
มันดูเท่
คุณดู
ดูมันดูแบบดูโหดเหี้ยมไหม
ดูโหดเหี้ยม
ความใจร้ายของตัวจริงของแอนนาโสดแอนนาเสือเนี่ย
ดูโหดเหี้ยม
ทำไมสร้อยคอใหญ่
เขาเป็นอย่างนี้ไง
วิสวยอ่ะ
ไม่อยากกับพี่ชวินเลยอ่ะ ฉันจะทำอะไรก็ไม่สะดวกติดขัดไปทั้งหมดเลย นี่อีพิมดาวอ่ะมันต้องแกล้งแกแน่ๆเลย นี่ถ้ามันไม่ยอมหย่าให้นะ
เรากำลังดูละครไปด้วยนะฮะก็เลยมีจังหวะเงียบบ้างนะครับ เดี๋ยวรอโฆษณาเราจะมาคุยกันเต็มๆอุ้ย โดนปะโดนปะถีบโดนปะ
รอบสองกันโดน
เอาคืนไป
ไม่เสร็จ เออเชี่ยถีบพี่โดนเป็นโดนเลยด้วย
อืม
เจ๊บิวจีได้ยินมากับหูว่าอีนางพิมพ์ดาวมันตกลงสิไปตั้งวงใหม่แข่งกับสาวน้อยอีหลี
ใช่ครับเล่นคุณชายรัชชานนท์ครับ เป็นไง
กับคุณพี
ผลงานเยอะช่วงนี้
ลูกอกหักเหรอ
คือแก่จังเลยอ่ะ
ใช้ผลงานเยอะ
มันจะไปตั้งวงใหม่ผู้ชายคนใหม่แล้วจะมีทะเบียนสมรสไปทำซากอะไรเกลียดมันอะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะเราต้องหาทางให้คุณชวินหย่ากับมันให้ได้ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นฉันจะมานั่งก้มอยู่ตรงนี้เหรอผัวก็ไม่ได้มงก็ไม่ได้เจ็บใจนะ
ผัวก็ไม่ได้ วงก็ไม่ได้
ฉันคะ
คุณเป็นอะไรวะเนี่ยเหมือนคนบ้าเลย
แกก็หยุดสิ
มันดูตัวเองเหมือนคนบ้าพี่นาง
จัดการให้ฉันอย่างที่เราเคยเป็นไง ไปเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ไปแอน ฉันลงทุนมาถึงขนาดนี้
ทุ่งลาเวนเดอร์
แกจะให้ฉันหยุดเหรอ
แล้วข้างหลังมันผักตบชวา
ลาเวนเดอร์
แล้วมองไม่ผักตบชวาด้วยนะ
เออ inner คือทุ่งลาเวนเดอร์ของจริงคือแบบตบชวา
background ไม่ได้แล้ว
แล้วการทุกตบผักตบชวาอยู่
มีความฝันทั้งนั้นแหละ แกเองอ่ะยังอยากเป็นนักร้อง
ชอบพี่ตอนเล่นลำไพผูกรักโอ้ขอบคุณครับ
เสียใจด้วยนะแอน ที่แกไปไหนไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คงต้องอยู่กับฉัน
ฝากน้องน้องนับด้วยนะครับน้องนับ
จนหมดสัญญานั่นแหละ
ก่อนหน้าอะไรนะเรื่องผาแดงนางไอ
ผาแดงนางไอ่ ผาแดงนางไอ่
ถอดเสื้อทั้งเรื่องเลย
ใช่ครับถอดเสื้อทั้งเรื่องนะฮะ
ถอดเสื้อทั้งเรื่องครับ
เรื่องนี้ไม่ถอดเสื้อหนูเสียใจมาก
ใช่ครับเรื่องนี้พี่ท็อปถอดแทน
เอ้านี่ถอดได้นะ50,000 50,000แล้ว กดไปเลย50,000เดี๋ยวนัดถอดเสื้อโชว์
เดี๋ยวให้พี่ท็อปเปิดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมตามครับถ้าพี่ท็อปเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมตามแน่
เอาเลยค่ะ
เพิ่งกินข้าวมา ผู้ชงเหรอนัดเป็นผู้ชง
ใช่ผู้ชมโอ้ยขอบคุณครับจำได้ด้วย
เชิญนักแสดงเข้าฉากค่ะ
คือผมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ ทุกคนครับ
อุ้ยทำไงอ่ะ
ต้องไปเข้าฉากก่อนนะครับ
ต่อเลย
ได้เลย
บ๊ายบายนะครับขอไปทำงานก่อนนะครับฝากดูละครต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคน เชียร์เชียร์บ๊ายบาย
ขอบใจเด้อคำนาง